สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้พวกเฮาสิมาเฮ็ดก้อยข้าวปุ้นให้กินเด้ออีหลวงสิเฮ็ดสูตรอีหลวงเอง มาพี่น้องมา ขออนุญาตวางเด้อพี่น้องเด้อ ครั้งแรกเฮาก็สิใส่ข้าวปุ้นพี่น้อง ใส่เข้าไป ก็เอาตามที่เฮาจะมาเฮากินอิ่มนั่นแหละพี่น้อง ก็สิใส่ไปจัก สี่ห้าจับพี่น้อง นี่ ใส่ไปเลยพี่น้องจ้า นี่เด้อ ก็สิใส่ดิพี่น้อง น้ำปลาแดกก่อนพี่น้องน้ำปลาแดก เฮาก็สิใส่ ก็เอาตาม อันนี้สูตรอีหลวง ถ้าสูตรพี่น้องเป็นจังไดก็บอกกันได้เด้อ อันนี้เฮาเฮ็ดสูตรเฮา เฮาก็สิใส่พริกพี่น้องใส่บักพริก ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วย นี่พี่น้องชูรส ใส่เลยพี่น้องใส่เลย นี่แซ่บแหน่บ่แซ่บมาก เบิ่งเบิ่งรสพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่ว ข้าวคั่วสิใส่บ่ค่อยหลายเด้อพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดให้มันเข้ากันซะก่อนครั้งแรกพี่น้อง คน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 บัดนี้พี่น้อง เฮาก็สิมาอั่นใส่เครื่องแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องเฮาก็สิมี บักถั่วพี่น้อง บักถั่ว ผักหอมรวมพี่น้องหอมรวม นี่ แล้วก็สิมีบักพริกพี่น้องบักพริก แล้วก็บักนาวพี่น้อง ขออนุญาตวางเด้อ บักนาวหอมคักพี่น้อง โอ้ย ตามด้วยพี่น้อง อันนี้เอาไว้ที่รุ่นนะพี่น้องเด้อ คนก่อนพี่น้องคนก่อน คนก่อนแล้วก็ซิมพี่น้อง เฮาก็ อันนี้เฮาก็เอาก่อนพี่น้องเอาฝาบักนาวออก เปลือกบักนาวไหมล่ะเฮาก็ใส่ไปเลยพี่น้อง เฮาก็กินกุ้งสดเด้อพี่น้องแล้วแต่คนมักไผบ่มักดิบก็ใส่ก็ไปลวกเอาเด้อ ขออนุญาตคนบ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ บักนาวพอกระเทินพี่น้องใส่อีกก่อน คนพี่น้องคน กลิ่นหอมแห้งพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเจอกันตอนกินได้จ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า วันนี้มาพบกับอิหล่วงคนเก่าคนเดิมพี่น้อง เพิ่มเติมคือมีลายอยู่คอพี่น้องบ่แม่นหยังขาแป้งพี่น้องฮ้อนทาแป้ง มื้อนี้เป็นบรรยากาศที่ แดดแห้งพี่น้องแล้วก็ฮ้อนแห้ง มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ด ก้อยข้าวปุ้นกินพี่น้อง ก้อยข้าวปุ้นกิน ก็สิมีก้อยใส่ กุ้งสด หมึกกรอบพี่น้อง ผักเข้ามื้อนี้ก็สิมีบักถั่วบักแตง ผักชีลาวผักชีแล้วก็ต้นหอมพี่น้องจ๋า กินเลยพี่น้อง คำแรกไปเลยพี่น้อง กินดีแห้งพี่น้องกินดีแห้ง อืม รสชาติก็ เผ็ดเปรี้ยวพอดีพี่น้อง ปรุงตามที่เราอยากกินนั่นแหละรสไผรสมัน รสอิหล่วงมาท่านนี่มันมีเงินออกไม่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  รสอิหล่วงเผ็ดสมพี่น้อง พักพักพี่น้อง กินหยังก็ตามเนี่ยขายผักซีลาวบ่ได้เด้อพี่น้อง อืม น้องเนาะ กุ้งสดก็สิแบบ ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดนะพี่น้อง
อะไรวะ
กุ้งสดกับสิมีอัน เฮาเนี่ยใส่น้ำโซดาก่อนนะพี่น้อง บ่แม่นว่าซื้อมาแล้ว แล้วก็แกะเฮ็ดเลย แบบนี้ เสี่ยงพยาธิพี่น้อง ล้างโซดาเนี่ยจักหน่อยก็ยังไข้ อืม หมึกกรอบซื้อมาคือจังตัวแบบใหญ่เด้อพี่น้อง พอลวกออกได้ซ้ำนี่ล่ะ แต่ออกกรอบสมชื่ออยู่หรือ นุ่มครับพี่น้อง กุ้งนุ่มแห้ง แซ่บพี่น้องแซ่บมากินนำกันเด้อ หมุนพี่น้องหมุนผักนี่ ข้าวปุ้นกับเส้นขาดไปล่ะ เส้นน้อยแห้ง เป็นไม้เป็นมือเบิด แล้วแต่คนถนัดแบบพี่น้อง ใส่มือบางคนก็ถนัดใส่มือ บางคนก็ถนัดใส่ส้อม ตีร่วงกัน กินมือ อุ๊ย กินใส่มือพี่น้อง กุ้งนี่เขาสดแห้งนะพี่น้อง ใช่พี่น้อง อืม แซ่บๆพี่น้อง ถึงเมื่อถึงแบบ อารมณ์ กินเนี่ย แซ่บแห้ง อืม ร้านหน่อยมากพี่น้อง เขามาบ่ได้ปิดห้องอยู่ กินกับผักแห้งเข้ากันพี่น้อง กินแต่ละเทื่อนี่บ่ติดคางบ่แม่นข่อยเด้พี่น้อง คือเอกลักษณ์ ถ้าแถวอีสานอ่ะเขาบอกว่าผู้ใดกินข้าวติดปากติดคาง เอิ่นคางหัว ก็ว่าเห็นหัวได้ล่ะแต่มันก็ติดคือเก่า <laughs> เจ้าต่อพี่น้องเจ้าต่อ พี่น้องจ๋า คำยังไง สดคำยังไงพี่น้องสดคำยังไง เห็นไหมพี่น้องกุ้งพี่น้อง กินกุ้งพี่น้องกินกุ้ง ถึงใจถึงอารมณ์แห้งพี่น้อง เคล็ดลับของเฮาพี่น้อง ถ้าอยากแซ่บอ่ะ ใส่ชูรสหลายๆพี่น้อง ใส่ส่ำไหน อุ้ย แซ่บส่ำนั้นพี่น้อง วันนี้อีหลวงก็เริ่มอิ่มแล้วล่ะ อืมอีกคำหนึ่งพี่น้อง อีกคำหนึ่งคำใหญ่ๆจักบาทหนึ่งพี่น้อง <coughs> ก่อนจะลาไปพี่น้องจ๋า คำหนึ่งพี่น้องพี่น้องอืม ขี้มูกก็มาแล้วพี่น้อง ใครเข้ามาแล้วมันนี่ก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจกันนะเด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ด้วยพี่น้อง มักก็กดไลค์ ใส่ก็กดแชร์บ่ใส่ก็กดแชร์กดไลค์นำเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย